คำศัพท์ในวันนี้นะคะก็คือ in Kauf nehmen in Kauf nehmen แปลว่าอะไร เดี๋ยวไปดูกันในคลิปเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะเสนอคำว่า in Kauf nehmen in Kauf nehmen ก็แปลว่า ยอมรับนะคะ หรือต้องยอมรับบางสิ่งบางอย่าง หรือจำเป็นต้องยอมรับนะคะ in Kauf nehmen ในภาษาอังกฤษก็คือ accept, have to accept something ก็คือแบบต้องยอมรับบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือจำเป็นต้องยอมรับบางสิ่งบางอย่างเลยนะคะ ในภาษาเยอรมันน่ะคำกริยาที่บอกว่ายอมรับคำกริยาที่แปลว่ายอมรับก็คือ annehmen annehmen แต่ในที่นี้นะคะมันจะเป็น Nomen Verb Verbindungen in Kauf nehmen แปลว่า ต้องยอมรับ ต้องยอมรับหรือจำเป็นต้องยอมรับนะคะ etwas akzeptieren müssen หรือจะบอกว่า ich muss etwas akzeptieren ฉันน่ะจำเป็นจะต้องยอมรับกับสิ่งนี้นะคะ หรือ ich muss in Kauf nehmen ฉันจำเป็นที่จะต้องยอมรับนะคะ หรือเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ Die demonstrierenden Studenten wollen diese Nachteile nicht in Kauf nehmen ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ มันก็จะเป็นประธานเนาะ Die demonstrierenden Studenten ก็แปลว่านักศึกษาที่กำลังชุมนุมอยู่ หรือนักศึกษาที่กำลังประท้วงอยู่ ตรงนี้นะคะ demonstrierenden ก็มาจากคำกริยา demonstrieren demonstrieren แปลว่า ชุมนุมประท้วงนะคะ การเอาคำกริยาเนี่ยมาทำเป็น adjective นะคะ โดยการเติม de ต่อท้ายแล้วก็ผันตามประเภทของคำนามเนาะ ก็กลายเป็น die demonstrierenden Studenten นักศึกษาที่กำลังชุมนุมอยู่ หรือนักศึกษาที่กำลังประท้วงอยู่เนี่ย wollen ต้องการ Diese Nachteile ข้อเสียต่างๆนะคะ nicht in Kauf nehmen nicht in Kauf nehmen แปลว่าไม่ยอมรับ ไม่ต้องการยอมรับนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในประโยคนี้ทั้งประโยคเลย Die demonstrierenden Studenten wollen diese Nachteile nicht in Kauf nehmen นักศึกษาที่กำลังประท้วงอยู่ นักศึกษาที่กำลังชุมนุมอยู่เนี่ย ไม่ต้องการยอมรับข้อเสียต่างๆเหล่านี้ ตัวอย่างที่สองนะคะ Um ein hohes Ziel zu erreichen muss man oft Nachteile in Kauf nehmen. Position 1 นะคะ ก็จะเป็นคำ um zu plus infinitiv นะคะ ที่แปลว่าเพื่อที่จะหรือในการที่จะ erreichen ก็คือบรรลุเป้าหมายหรือประสบความสำเร็จนะคะ ein hohes Ziel ในการที่จะบรรลุเป้าหมายสูงๆอันนึงเนี่ย muss man ก็คือพวกเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง in Kauf nehmen จำเป็นที่จะต้องยอมรับ oft บ่อยๆ หรือมักจะต้องยอมรับ Nachteile ข้อเสียต่างๆนะคะ ดังนั้นนะคะ um ein hohes Ziel zu erreichen muss man oft Nachteile in Kauf nehmen ก็จะแปลได้ว่าในการที่จะบรรลุเป้าหมายอันนึงนะคะ ที่สูงๆเนี่ย พวกเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องยอมรับข้อเสียต่างๆด้วย มักจะต้องยอมรับข้อเสียต่างๆด้วย ตัวอย่างต่อไปนะคะ Deshalb müssen wir eine Menge Unannehmlichkeiten in Kauf nehmen. Deshalb ก็แปลว่า เพราะเหตุผลนี้ ด้วยเหตุผลเหล่านี้นะคะ müssen wir พวกเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง in Kauf nehmen จำเป็นที่จะต้องยอมรับ eine Menge Unannehmlichkeiten ก็คือ Unannehmlichkeiten ตรงนี้นะคะ ก็จะแปลว่าความยากลำบาก ความไม่สะดวกสบายมากหลายๆอย่างเนาะ ดังนั้นในประโยคนี้นะคะ Deshalb müssen wir eine Menge Unannehmlichkeiten in Kauf nehmen ด้วยเหตุผลเหล่านี้นะคะ หรือเนื่องจากเหตุนี้ พวกเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องยอมรับความยากลำบากหลายๆอย่างด้วย ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ Dafür nehme ich dies doch gerne in Kauf. Dafür กับสิ่งนี้นะคะ เนื่องจากสิ่งนี้หรือสำหรับสิ่งนี้ nehme ich in Kauf ฉันเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องยอมรับ dies doch gerne ก็คือฉันเนี่ยมีความยินดีอย่างมากเลยในการที่จะยอมรับสิ่งเหล่านี้นะคะ สรุปนะคะคำว่า in Kauf nehmen in Kauf nehmen แปลว่าจำเป็นต้องยอมรับนะคะ in Kauf nehmen จำเป็นจะต้องยอมรับกับบางสิ่งบางอย่างเนาะก็คือ etwas akzeptieren müssen คำว่ายอมรับนะคะก็คือ annehmen แปลว่ายอมรับ